ขอโทษนะคะ บ้านพี่ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่ มีคนลาวมาบอกว่าทำงาน 400 บาทแล้วไม่พอกิน อ๋อ เล่าสู่ฟังเด้อ ค่าแฮงงานคนลาวนี่เด้อ ขั้นต่ำแม่นมื้อละ 100,000 กีบ 100,000 กีบมาหารให้กับเรทเงินปัจจุบัน ณ ปัจจุบันวันที่ 25 หรือ 26 เนาะ มื้อนี้ ประมาณนี้แหละ เรทเงินเป็น 660 เนาะ ตกอยู่ประมาณ 150 บาท 150 บาทจ้ะ ของพวกเจ้า 400 บาท ของบ้านข้อยค่าแฮงงานขั้นต่ำแม่น 150 บาท เอาจั่งซั้นซะ กะลาวเองกะสิเว้าไปด้วยความที่ว่าคิดน้อย หรือว่าอาจจะตั้งใจหรือบ่ตั้งใจ เฮาก็บ่เข้าใจเจตนาลาวเนาะ แต่ลาวเองก็ได้เฮ็ดคลิปออกมาขอโทษว่า ลาวว่าลาวหั้นหา 400 ลาวหั้นบ่กุ้มคนเดียว ย้อนว่าค่าใช้จอกใช้จ่ายลาวมันหลาย ลาวหาเลี้ยงเฮือนหลายคน แต่เว้าเด้อ คำเว้าคำว่าของลาวหั้นนะ คันคนเว้าเป็น คันคนเว้าแล้วคิดก่อนเว้าหั้นนะ หรือจะเว้าให้เป็นว่า พี่น้องเอ้ย ข้อยหั้นนะหาเลี้ยงหมดบ้าน ค่าแฮงข้อย 400 บาทยังบ่พอกิน ย้อนหยัง ข้อยหั้นเลี้ยงหลายคน คนหมดเฮือนเจ็ดแปดคน กินนำข้อยผู้เดียว 400 บาท ข้อยมันสิไปพอกิน พี่น้องเอ้ย ข้อยต้องหาพอกหาผัว หรือเว้าแกมนี่ไปว่า โอ๊ย ตายแล้ว เงิน 400 บาทนี่ กูบ่ได้อัน อีหยังเกาะ บ่กุ้มอยู่กุ้มกินดอก ค่าใช้จ่ายอันมันสวนทางกัน รายได้น้อย ค่าใช้จ่ายหลาย รายได้มื้อละ 400 ค่าใช้จ่ายมื้อละ 1,000 ซี้ ลาวควรเว้าจั่งซี้ แต่บัดนี้ลาวมาเว้าหั้นนะ มันผิดคำเว้าบ่ไหนฮู้บ่ ลาวเว้าว่า เวียกหั้นสบายอยู่ แต่เงินหั้นบ่สบาย บ่คุ้มค่า 400 บาท เว้าประมาณนี้เด้อ คำเว้าลาวจะประมาณนี้หั้นนะ แต่ที่จริงลาวก็บ่ควรเว้าจั่งซั้นดอก คันลาวกะมีบางคนก็คอมเมนต์ลาวว่า บ่พอใจก็หนีกลับประเทศมึง ก็แม่นความเขาตัวนี้ เจ้าอยู่บ่อนใดบ่มีความสุขก็กลับไปบ่อนของเจ้า เจ้าอยู่ประเทศเพิ่น อยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ไปเป็นแฮงงานรับใช้เพิ่นเนาะ ถืกใจบ่ถืกใจให้อดไว้ในใจ ย้อนหยัง เจ้าหั้นนะไปขายเหื่อขายแฮง เป็นขี้ข้อยขี้ข้า เป็นแฮงงานหาเงินอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน เขาหั้นนะ ฮับเจ้าหั้นนะไปแฮงงานได้มื้อละ 400 บาทนะ ย่อมือสาธุ 4 6 24 ไล่ถ้วนๆ มื้อหนึ่ง 250,000 พุ้นได๋ อยู่บ้านเจ้าค่าแฮงงานมื้อละ 100,000 กีบ อยู่บ้านเขา 250,000 เว้าง่ายๆ เฮ็ดเวียกอยู่บ้านเจ้ามื้อหนึ่งประมาณ 150 บาท อยู่บ้านเขามื้อหนึ่ง 400 เจ้าต้องควรฮู้บุญคุณของเขา จะไปหากินอยู่ไสก็อย่า บ่ว่าจะไปหากินอยู่ไทย บ่ว่าจะไปหากินอยู่ลาว บ่ว่าจะไปหากินอยู่อเมริกา บ่ว่าจะไปหากินอยู่เกาหลอกเกาหลี หรืออยู่ญี่ปุ่นก็อย่า เจ้าควรสำนึกบุญคุณเขาว่า เขาให้โอกาส เขาให้เวียก แม่นอยู่ เจ้าเว้าว่า กูก็อันเอาเหื่อเอาแฮงเฮ็ดเวียกแลก แม่น โตนี้ก็แม่น แต่ว่าคันเจ้าบ่จ้าง คันเขาบ่จ้างเจ้า เจ้าก็บ่ได้เสียเงินเขาเด้อ เว้าบ่ถืกใจ เขาก็บ่ได้จ้างเจ้าเด้อ คนหั้นเด้อ เว้าตามซื่อ และอีกอย่างหนึ่ง อยู่ไทย บ้านพี่เมืองน้องเฮา เจ้าเว้าหยังเจ้าควรระวัง มันอาจจะมีคนเว้าม่วนบ่ม่วน หรือว่าดีบ่ดี อีหยังก็อย่า เฮาไปอยู่บ่อนใดก็อย่า ไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ไปอยู่เฮือนพี่เฮือนน้อง เฮ็ดจั่งใดสิให้เขาฮักแล้วเฮาเฮ็ด คันมื้อใดมื้อหนึ่งเฮาทนพฤติกรรมเขาบ่ไหวแล้ว เจ้าท้อนเงินท้อนคำแล้วเจ้าหนีจากเพิ่น แล้วเจ้าจึงเว้าเรื่องนี้เด้อ อันนี้อธิบายให้เจ้าฟังเนาะ อันนี้คน FC อยู่ฝั่งไทยถามมาว่าค่าแฮงที่บ้านพี่เท่าไหร่ สรุปก็คือค่าแฮงบ้านข่อย ณ ปัจจุบันเนาะ มื้อละ 100,000 กีบ หารเรทเงินปัจจุบัน 660 มื้อนี้วันที่ 26 บ่ หรือ 25 ของเดือน 10 ปี 2024 เนาะ ประมาณตกอยู่ประมาณ 150 บาทจ้า ตอบคำถามนะจ๊ะ ขอบใจหลายๆ หัวกูล้านมาสุ ผมร่วงบา แต่ว่า แต่ค่าใช้ยาสระหัวอันนั้นมา ไคแน่ผมบ่หล่น มันอยู่มายากเนาะสู